สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนี่เราจะมาทำยำมาม่า ส่วนผสมของเราก็มี มะเขือเทศ เรียกว่าอะไรวะ ต้องโอ หัวหอม
คืออะไรวะยังไม่รู้
นะหัวหอมนะแล้วก็อันนี้หมูยอหมูสับ มาม่าแล้วก็น้ำจิ้มสำเร็จรูปเพราะเราทำไม่เป็น โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันนะว่าเป็นยังไงเราเอาเส้นมาม่ามาลวกกันนะ เรามาม่าแป๊บนึง
มาม่าแป๊บเดียวไม่เป็นไร เอามาม่าสักอีกห่อหนึ่งไหมเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
ต้อง โอ้ไม่พอไหมกูเหลือว่ะ ไม่ห่อก็ได้เหลือไม่ทำอะไร ใส่มาม่าไป
นี่ใส่มาม่ากี่ห่อคะเนี่ย
ห่อครึ่งพอเดี๋ยวมีไม่หมด เอาสองห่อเดี๋ยวกินหมด
ไม่เอานี้ลวกอ่ะ
ไม่ต้องยุ่ง ไม่เอาวันนี้ก่อน
คู่รักสถานโลกานะคะคือการนำยำที่ต้องด่ากัน
เอานู้นเลยเปล่าเดี๋ยวบีบ
มีบุมา
อันนี้
อาจารย์มาเยอะจังเนี่ยหวาน นี่ใส่นี่
นี่ วิธีทำให้เส้นสุกง่ายๆเร็ว
ก็ปิดฝา
ปิดฝาสักครู่ประมาณ2 วินาที
มาม่าเส้นมันอืดไปมันจะเละนะ
อันนี้ก็ไม่อืดไป
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเนี่ย
นี่พอแล้วเหรอ นี่สูตรจากไหนคะเนี่ยคีบขึ้นมาได้อย่างนี้เลยนะคะ
มา
เฮ้ยเป้มอีกหน่อยหนึ่งดิ
เออยัง
นู่นมีการใช้มือจับด้วย
มันแข็ง
มันยังแข็งอยู่ ใส่ได้ไหมใส่ต่อไปเรามาลวกหมูยอกันนะหมูยอก็ใส่ไปเลย ใส่ในนี้แล้วก็เขย่าเขย่า
นี่เคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยแต่เราก็พอทำเป็น ใช่ไหม หมูยอไม่ต้องสุกมากนะเพราะหมูยอมันสุกอยู่แล้วเรามาทำให้มันฆ่าเชื้อโรคหรือฆ่าให้มันร้อนเฉยๆเพราะถ้าสุกมากไปมันจะเละ
น้ำไม่ค่อยถึงนะ
น้ำเราน้อย เอาไป
เอาออกมาเลยไหม
พอแล้วไม่เอาแล้ว
อ๋อเปมชอบดิบๆแค่นี้นะคะ
ต้อง
ใส่นี่
พอแล้ว
ง่ายมาก
เลย
คือสุก คือสุกแต่ข้างล่าง
นี่แล้วก็เอาหมูยอมาใส่รวมนี่ถูกไหม เป็นหมูสับพิถีพิถันนิดนึงถือ นี่เอาหมูไปไม่ต้องใส่เอานั่นออก แล้วท้ายเป็นก้อนนิดนึงเพราะว่า
ต้มจืดปะเนี่ยเอาทำต้มจืดต่อเลย
คล้ายๆต้มจืด เพราะว่าเดี๋ยวหมูมันจะเละไม่ต้องทำให้มันกลมให้หยิบให้เป็นจุกกระจุกกระจุกเรากลัวหมูมันกระจาย หมูมาเทนะ เพื่อให้ไม่เหลือน้ำ นี่แล้วก็เอาหมูมาใส่กับมัง โอ้ เราเน้นเนื้อเราไม่เน้นผักเพราะเราไม่ชอบกินผัก
เยอะมากหูควันขมงฉงเฉง
ใส่น้ำไม่หน่อย
ขายยำเปิดร้านยำได้เลยนะ
นะ แล้วก็ต่อไปเราก็ ต้องใส่ผักก่อนใส่น้ำจิ้มก่อนวะ
ไปพักก่อน
ผัก
ผักไม่ต้มเหรอ
ค่ะ
ไม่ต้มยำใครผักต้มเหรอ นี่นะใส่หัวหอมลงไป
เอาดิ
ใส่นี่อะไรนะ
ป้าโอ
ตั้งโอ
เปรมเราว่านั้นมันเล็กไปนะเราก็ใส่นี่เลยดีกว่า
ไม่เอา
เชง
เล็กไปเหรอ
ใช่
ใส่หมดเลย
นี่คือการคลุกยำที่
ใส่ไปยำไปเลยหวาน
นี่คือการคลุกยำที่ได้มาตรฐานที่สุดในโลก นี่ เหมือนคลุกข้าวให้หมากิน
นี่อันนี้คือน้ำยำที่เราซื้อมาเพราะเราทำไม่เป็นราดไปเลยให้หมดเลยไม่ต้องไปสนใจมัน
เทไปเลยครับ
ให้หมดเลย
แล้วก็คน
คุก
มือไหม
ดูน่ากินแค่ไหนอะดูดิ ว้าว ว้าวอันนี้เราก็เทยำใส่จานแล้วนะ เป็นไงเราเน้นเนื้อผักเราไม่กิน
น่ากินมากเสร็จแล้วเมนูวันนี้
เสร็จแล้ว เฮ้นี่คือยำของเรายำมาม่าอร่อยมากไม่เชื่อมาลองชิมได้ไปแล้วบ๊ายบายต่อไปทำอะไรดีเดี๋ยวจะมาบอกนะ